พี่ โปรดาวเขายังหลายปานใดนั่น
โปรดาว
สุดโปรอะ
โปรดาวสำหรับเดือนนี้นะครับ ก็จะเบิดโปรของชุดแบบนี้ไปนะครับผมนะครับ เดือนหน้าเขาจะจัดโปรอีกแบบใหม่ออกมานะครับ อาจจะเสียงกลางอาจจะ อิตาลีเนี่ยนะครับ sub ก็อาจจะเยอรมันเหมือนกันครับผมนะครับ จัดโปรไหมครับพี่น้องนะครับสำหรับโปรนี้นะครับก็จบสิ้นเดือนนี้แหละครับผมเดือนนี้จักเดือนใดครับผม นะครับ ก็จะเป็น ชุดดาวนะครับ10,000 บาทนะครับ ส่วนที่เหลือหาร10นะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุด 37,500 นะครับผมมาเพิ่มกันครับนะครับ ชุดด้านในนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ดอก sub 12 นิ้วครับนะครับ ดอก sub 12 นิ้ว SJ ครับ นะครับ แม่เหล็กหนา 25 มิลนะครับ แม่เหล็ก 180 ครับ นะครับ 180 25 มิล2ก้อนนะครับผม แล้วก็การวาง power เขาก็จะเป็น step ของเขาอยู่แล้วครับผม step ของทีมงานอยู่แล้วนะครับ มองไว้ปีครับผม นะครับ ที่เก็บวงเก็บปีเราเนียนเก็บ นะครับ ประตูหน้าก็8 นิ้วนะครับ พร้อมแหลม SJ นะครับ พร้อมแหลม SJ ด้านหน้าเขามีอย่างแน่นะครับผม ด้านหน้ามีอะไรบ้างนะครับการวางระบบฟิวส์ระบบไฟครับนี่ระบบฟิวส์ระบบไฟนะครับ การลงกาวของเขา นะครับ นี่แบบนี้นะครับผม ฟิวส์นะครับ ต้องมีระบบฟิวส์นะครับ ระบบฟิวส์แล้วก็ switching 100 เปอร์อ่ะนะครับกล่องโมบายนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของทีมงานนะพี่น้องเด้อนะครับต้อม SJ โสเจงซาวพร้อมปลั๊ก Speakon นะครับ ด้านหน้านะครับ ก็จะออกเป็นเอกลักษณ์เลยครับผม นกฮูกนะครับ นกฮูกนะครับผมก็จะเป็น step แบบนี้เลยนะครับ เราถอยดอกเข้าไปเพื่อจะเสียงกลางเราจะได้พุ่งไกลๆนะครับผมพุ่งไกลๆคมด้วยนะครับ เสียงชัดแจ๋วครับผม เอารีวิวกัน
นั่งกอดเขา น้ำตาไหลลงแก้มยาวยาวเบิดแล้วเด้อความสาวถูกผู้บ่าวใจร้ายย่ำยี เสียแรงที่ใจ เชื่อมันในตัวของพี่ กลับเห็นความสาวน้องมี ค่าเพียงของเล่นใจอายน้องมันคนง่ายเกินไปอายบ่เห็นค่ายามต้องการจึงมีราคาสมปรารถนาแล้วป้าน้อง ทิมที่ยอมง่ายๆอายรู้ไหมเพราะน้อง กจริง คิดหรือว่าลูกผู้หญิง บ่ฮักจริงจะยอมเสียตัว นางกอดเขาไห้ เหลือใจเจ้าของใจง่าย หลงเชื่อนำคำผู้ชาย หลายใจจนยอมเสียตัว เมามัวงมงายกับผู้ชายที่เห็นแก่ตัว เมื่อเจ็บจึงรู้สึกตัวว่าอ้ายตั๋วน้องมาตลอด นั่งกอดเขาไห้ เสียใจเสียตัวเสียที เสียความรู้สึกที่มี ให้อ้ายด้วยใจรักมั่น แต่การตอบแทนของอ้ายนั้นคือความช้ำ คนซากันไปทั่วบ้าน ว่าน้องนั้นเป็นคนใจง่าย นางกอดเขาไห้ เหลือใจเจ้าของใจง่าย หลงเชื่อนำคำผู้ชาย หลายใจจนยอมเสียตัว เมามัวงมงายกับผู้ชายที่เห็นแก่ตัว เมื่อเจ็บจึงรู้
ก็ฝากนะครับ ผลงานของทีมงานโสเจ๊งซาวด์นะครับ บ่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือช่องทาง TikTok นะครับ บ่ว่าจะเป็นช่องเพจร้านนะครับผม พิมพ์เข้าไปเลยครับพี่น้องนะครับ หนึ่งเดียวในประเทศไทย ชื่อนี้บ่ผิดหวังครับผม โสเจ๊งซาวด์เมืองขอนแก่นครับผม ขอบคุณครับ
แก้ว